มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวนำยายจันหอม มาจ้าแซ่บๆนำกันมึงแน่กว่า มื้อนี้ยายจันหอมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคน มาแซ่บๆนำกันจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวสุมปูสุมปุ้ย <laughs> ทั้งหมูทั้งไก่ เฮ็ดไก่เป็นน่องพอพี่น้อง ไก่เป็นน่องเลย อากาศบ่ดีทุกคนยายจันหอมบ่ได้ออกไปไสอันเป็นอัน เทิงลมเทิงอันหิมะ ยายจันหอมบ่ได้ออกไปไสเบิ่งผักก็บ่มี มันออกไปบ่ได้จ้ะพี่น้องมันมื่นถนนมันติดยายจันหอมก็เลยบ่ออกไป มันเทิงลมเทิงอันคันแม่นสิว่าเป็นหิมะโอ้เป็นอัน พายุเนาะพายุลมพายุหิมะแหมพี่น้อง มันนี่ออกไปข้างนอกจั่งซี้คันรถไปถึงหม้องรถติดโอ๊ย ได้เอารถมาแก่กัน ยาก ท่าอีกเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ยายจันหอมก็เลยบ่ออกไป ตัดสินใจอยู่บ้านเลยมีหยังก็เฮ็ดกินไปจ้ะทุกคน4 มื้อแล้วแต่ยายจันหอมบ่ได้ออกบ้านคิดว่า4 มื้อนี้ล่ะตั้งแต่มื้อวันศุกร์แหมพี่น้อง ฝนตกเอ้าบ่แม่นฝน หิมะ หิมะตก ซี้ล่ะซะชีวิตต่างแดน เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หายามใดหิมะหลายๆจั่งซี้ก็ออกบ้านก็ยากหลายรถมันมาเกตบ่ทันจ้ะทุกคน รถก็มาเกตบ่ทันนั่นก็บ่ทันจั่งซี้นะมันก็ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะมันก็เลยบ่ออกไปก็บ่เป็นหยังจ้ะ คันผู้เพิ่นเฮ็ดงานจั่งซี้โอ๊ยลำบากหลายพี่น้อง บางคนก็ขับรถได้อยู่ห่าลางคนก็ไปรถเมล์ สมัยแต่กี้ยายจันหอมก็เฮ็ดงานคือกันล่ะจ้ะ ลำบากหลายพี่น้อง ลำบากยามเราออกไปเฮ็ดงานยามเรา กลับบ้าน ย่างซั่วสิฮอดท่ารถเมล์คันเราคัน นั่นคันเราขี่รถบ่ได้เราต้องย่างเดะเราต้องย่างเลยว่าซั่นเถาะไปยายจันหอมย่างเพียว <laughs> สั่วสิได้สู้ได้มานั่งอยู่ซื่อซื่อจั่งซี้โอ้สู้มาคักพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะเนี่ยยายจันหอมบ่ได้ออกบ้านเดะเนี่ย มีหยังก็เฮ็ดกินไปแต่ว่าพยายามซื้อของมากักตุนไว้ห่าเราออกบ้านบ่ได้จั่งซี้เราก็สิได้ มีแนวเฮ็ดกินจ้ะทุกคน เอาดีดีก็มีเส้นหมี่ มีขนมเส้นมีไก่มีหยัง อัดช่องฟรีซไว้ ซี้ล่ะชีวิตต่างแดน ว่าง่ายสุขสบายก็แม่น ว่า <coughs> โอ๊ย โทษหลายๆจ้ะ <coughs> ยายจันหอมก็หยุดงานแล้ว โอ้โทษหลายๆจ้ะพี่น้อง อยู่บ่ยากก็มา I love you ขึ้น ผู้บ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้ หยุดงานเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เพิ่นก็โอ้ยสู้คัก คนไทยเราเป็นประเทศที่สู้อีหลีสู้ทุกสถานการณ์ สู้กับความหนาวสู้กับความเย็น เพื่อว่าสิให้ <coughs> มีชีวิตที่ดีขึ้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะลางคนพี่น้องลางคนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เราเก็บเราออมเป็นมันก็ มีได้ดั่งใจคือเรานึกล่ะจ้ะทุกคน บ่ว่าไผเนาะวิถีชีวิตคนเราบ่คือกัน ความคิดก็บ่คือกันคือว่านั่นล่ะคันซั้นก็ คงสิบ่มีคนจนคนรวยเนาะจ้ะพี่น้อง ทางยายจันหอมก็อยู่ไปกินสืบมื้อไป <laughs> แค่สำบายส่ำเฒ่ายายจันหอมก็พอใจแล้ว เล่นหาเที่ยวไป หาเที่ยวหานั่นไป เวียกงานก็บ่ได้เฮ็ด ปลดเกษียณแล้วก็อยู่ไป เบิ่งแหน่แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บก็กินผู้เดียวคือเก่า <laughs> กินผู้เดียว เฮ็ดจั่งซี้ก็เทื่อละน้อยน้อยเฮ็ดหลายก็กินบ่เบิดพี่น้อง เราก็เสียดายของเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แพงอยู่นี่ อยู่นี่บ่ว่าอยู่นี่บ่ว่าอยู่เมืองไทยบ่ว่าอยู่ไสคือกันล่ะเศรษฐกิจแบบนี้ เฒ่าแล้วก็บ่ได้บ่กินหลายคือเก่าเด้พี่น้อง มันอิ่มไปซื่อซื่อเดะ อันแต่สมัยแต่กี้โอ๊ยมาม่าสามห่อสี่ห่อก็กินเบิด ความย่อยระบบขับย่อยมันดีเนาะ บัดซุมื้อนี้ครึ่งห่อโดนโดนจั่งสิกินเทื่อหนึ่ง ครึ่งห่อก็กินบ่เบิดยายจันหอมน่ะ มันเฒ่าแล้ว ว่าตำบักหุ่งกินเป็นถาดถาดสมัยแต่กี้ใส่บักกอกเนาะ บักเขือขอกเขือเคียงที่เราก็ปลูกเองอยู่ในไร่อยู่นาเรา กินว่าซั่นเป็นถาดถาด อยู่นี่บักหุ่งหน่วยหนึ่งตำฮอดสี่เที่ยพี่น้องหน่วยน้อยน้อยน่ะ กินน้อยน้อยกันน่ะคืออ้วนน่ะบัด ดมซื่อซื่อก็ไข้ขึ้นพี่น้อง ดมซื่อก็ไข้ขึ้นคือลูกโป่งนี่ล่ะ <laughs> ได้อยากหัวคักบ่ อันเล่นคลิปก็บ่รู้จักดอก ว่าผ่านแบบใดบ่ผ่านแบบใดก็ได้เล่นไปเรื่อยๆเล่นพอได้มีหมู่เว้าพอได้นั่งเว้าอยู่ผู้เดียว มีผู้ฟังบ่มีผู้ฟังก็เว้าคือเก่าล่ะพี่น้อง เว้าคือเก่า พอได้เว้า มึงนะ แซ่บอยู่จ้าทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เบิ่งผู้กดแชร์กดไลค์ผู้ให้กำลังใจยายจันทร์หอมส่ำนี้ยายจันทร์หอมก็ดีใจดอกจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า